สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็พามาชมที่ไหนคะพี่แหม่ม
ปะ ปะปาก
ป่าป่านะคะอันนี้คือสวนมัน
เรนูนคร
อะไรคะ มันแก้วเนาะ
สวนมันแก้ว
มันเทศมันเทศ
มันญี่ปุ่นค่ะมันหวานญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดนะคะ ใช่ไหมคะพี่แหม่ม
ค่ะ
ข้าวโพดนะคะ
ตอนนี้ก็เดิน
ลัดเลาะ
ลัดเลาะ
ตามคันเทนา คันนา โอ้เขาใช้สปริงเกอร์กันหมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
หญ้าหรือข้าวโพดพี่แหม่ม
ข้าวโพดค่ะ
สะพานค่ะ มันจะห่างไหมคะ ถ้าดิฉันเดิน ดอกอะไรคะ ดอกดาวกระจาย
อาจารย์
ฉันชอบกระดุมทอง ตอมสวยป่ะ ว้าดอกทานตะวันพี่แหม่ม
แม่มเธอบอก สภาพเมื่อกินยอง ตอมดูกล้องหน้าดีไหม
จ้ะ
สวยมากเลยทุกคน มาเที่ยวนะคะ ที่นครพนมค่ะปลาปากนะคะ นี่เป็นดอกไม้ที่มันตายแล้วนะก็ยังมีเสน่ห์เนาะ
มันแห้งแล้ว
มันแห้ง
อันนี้ดอกไม้ธรรมชาติดอกไม้จริงนะ
กระดุมทองทุกคน
สวยจัง
ดูต้นทานตะวันโคตรสูงเลย
เฮ้ยกระดุมทองสวยจัง
สวยมากเลยค่ะ ตะการตามากจ้า
เสื้อเราไม่เข้ากัน